สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจร้านนานาฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับร้านนานาฟาร์มนะครับขอนำเสนออาหารตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า วิสดอม 114 นะครับ ถุงสีเขียวขาวๆนี่แหละครับ วิสดอม 114 นะครับ เป็นอาหารข้นนะครับที่เราเพิ่งสั่งเข้ามาที่ร้านนะครับ เป็นอาหารที่ปลอดยูเรียผสมนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้กับวัวตั้งแต่วัว 6 เดือนถึง 18 เดือนได้ หรือเป็นวัวสาว วัวอุ้มท้องก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนผสมนะครับก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพิ่งเปิดถุงนะครับ แล้วก็เพิ่งเอามาลองกับวัวตัวเองนะครับ นี่ครับ สี แสงอาจจะมืดหน่อยนะครับทองครับตักขึ้นมาเลยก็ได้เอง ครับ ใช้ครั้งแรกครับกลิ่นค่อนข้างหอมนะครับ เนื้ออาหารนะครับ มี มัน ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนผสมก็เหมือนอย่างที่บอกนะครับ เราก็จะอ่านได้หมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือปลอดยูเรียผสมนะครับ ครับ ตอนนี้วัวที่คอกเรานะครับกำลังกินข้าวโพดสับ กากเบียร์แล้วก็เป็นอาหารลูกน้ำผสมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพียวๆตรงนี้นะครับ ดูนะครับว่าเขาจะกินไหมนะครับ นี่นะครับ ชาโลเล่วิ่งมานะครับ ดูนะครับครั้งแรกนะครับ ที่เราวัวเรา โอ้กินดีครับตัวนี้ นะครับตัวหนึ่งนะครับ เทให้ ก็กินทันทีเลยนะครับตัวนี้ร้องนะครับร้องละเอกเทให้ตัวนี้ดิบรามันบ้างครับบรามันบ้างย้อนแสงหน่อยนะครับตอนนี้ นี่ครับ มันสำปะหลังค่อนข้างเยอะนะครับ ในอาหารตัวนี้นะครับ กลิ่นหอมมากครับกลิ่นหอมมาก ผมบอกเลย ครับ ก็ค่อยๆปรับไปนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยเพิ่งก่อนหน้านี้เราใช้อาหารเป็นอาหาร วสันต์นะครับกับลูกน้ำนะครับ แล้วก็เอามาลงใหม่นะครับนี่ครับวัวบรามันนะครับ โอ้ย้อนแสงหน่อยนะครับ กินค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับวัวน้อยนะครับ ชาวเล่เรานะครับทางนู้นนะครับ กินดีเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้งงหัวไม่ขึ้นกันแล้วครับ ครับ วิสดอมตัวนี้ที่ร้านเราจำหน่ายในราคา 360 บาทนะครับ คุ้มราคาแน่นอนครับ ทั้ง ประสิทธิภาพ ผมคิดว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเอามาลงเนี่ย ผมเห็นผลงานมาแล้วกับวัวที่ใช้อาหารนี้อยู่นะครับ ก็เลยเอามาลงเหมาะกับแม่พันธุ์มากนะครับ เพราะไม่มียูเรียผสมนะครับ ตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ ในราคา 360 บาทนะครับ สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 092-707-6999 นะครับ ร้านนานาฟาร์มอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ